ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบุ่งคล้า ภายใต้การบริหารงานของนายพิทักษ์ราชาทุม รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอบุ่งคล้า ขอนำเสนอกลุ่มผลิตภัณฑ์จากต้นคล้า บ้านหนองเด่นท่าหมู่ที่ 1 ตำบลหนองเด่น อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ
อำเภอบุ่งคล้า นับได้ว่าเป็นเมืองที่มีผลิตภัณฑ์จากต้นคล้ามาช้านาน เพราะต้นคล้าเป็นพืชคู่บ้านคู่เมืองบุ่งคล้า นับจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ชาวบ้านได้นำภูมิปัญญาท้องถิ่นจากการสานกระติบข้าวจากไม้ไผ่มาประยุกต์ใช้กับต้นคล้า ซึ่งมีความแข็งแรงทนทานและเก็บความร้อนได้นานกว่า ต่อมากศน.อำเภอบุ่งคล้าได้มีการสำรวจความต้องการของชุมชน พบว่าชุมชนมีความต้องการพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์จากต้นคล้าในรูปแบบต่างๆ เช่น ตะกร้าใส่ของ ตะกร้าใส่บาตร กระเป๋า กระติบข้าวรูปหัวใจ ที่รองแก้ว เป็นต้น เพื่อเป็นการพัฒนาอาชีพและสร้างรายได้ ลดรายจ่ายให้กับครอบครัวและชุมชน ดังนั้นจึงเป็นที่มาของการจัดตั้งกลุ่มสนใจระยะสั้น 30 ชั่วโมง เมื่อปีพุทธศักราช 2562 โดยการสนับสนุนวิทยากรให้ความรู้จากกศน.อำเภอบุ่งคล้า คือ นางคำกองพิมพ์สุวรรณ ซึ่งเป็นผู้ที่มีฝีมือมีความรู้ความสามารถในการจักสานผลิตภัณฑ์ในรูปแบบต่างๆที่หลากหลายและทันสมัย มาให้ความรู้แก่สมาชิกในกลุ่ม ซึ่งมีทั้งหมด 9 คน หลังจากได้ดำเนินการฝึกอบรมความรู้ดังกล่าว ทางสมาชิกในกลุ่มได้มีการค้าขายผ่านทางสื่อโซเชียลออนไลน์ เช่น Facebook LINE และร้านค้าของฝากในชุมชน การออกบูธ มีพ่อค้าคนกลางมาติดต่อขอรับซื้อ จึงทำให้เกิดรายได้ในชุมชนขึ้น และนี่ก็เป็นที่มาของการจัดตั้งกลุ่มผลิตภัณฑ์จากต้นคล้านั่นเองค่ะ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบุ่งคล้า ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ